แล้วก็มีคนให้ไปส่งของให้หลังวัดอ่ะ
มันจะใช่เหรอ
อืม
เราขายหน้าร้านก็พอแล้ว ฮะ
เพชร เป็นนักศึกษากศน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างปกติทั่วไป มีเล่น มีเที่ยว มีเรียน และที่สำคัญคือมีเพื่อน
ไปเล่นสเก็ตกันเปล่า อยู่หน้าบ้านเนี่ย มาออกมาออกมารีบๆหน่อยมารออยู่หน้าบ้านแล้ว
พ่อไปเล่นสเก็ตนะ
เดี๋ยวครูจะมอบหมายให้นักศึกษา ไปจัดทำคลิปวิดีโอในการช่วยเหลือครอบครัวที่บ้าน หรือสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันเกิดประโยชน์ กับครอบครัวแล้วก็สังคมอพอทำคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้นักศึกษาอัปโหลดขึ้น YouTube พออัปโหลดเสร็จแล้วให้ส่งลิงก์มาให้ครู
ก็มีคนให้ไปส่งของให้หลังวัดอ่ะ
มันจะใช่เหรอ
อืม
เราขายหน้าร้านก็พอแล้ว ฮะ
นี้ใช่ไหมเพชรก็สามารถที่จะอัพขึ้น YouTube แล้วก็แชร์ลิงก์ได้ ดังนั้นกระบวนการการทำ YouTube ก็ให้ครบองค์ประกอบ เริ่มต้นแล้วก็ขั้นตอนการย่าง ประมาณนี้แล้วก็พูดถึงคุณสมบัติ
ฮัลโหลครับ ครับผมครับร้านหมูสเต๊ะครับ ครับผมครับร้อยเจ็ดสิบบาทครับมีส่งครับ ร้อยเจ็ดสิบครับอ่ามีค่าส่งยี่สิบบาท
หนูอะทำไมถึงเป็นร้อยเจ็ดสิบอะลูก
ก็เป็นค่าการตลาดไงค่าส่ง
แล้วลูกค้าเขาโอเคไหมลูก
ก็โอเคเขาได้ความพอใจของเขาเราไปส่งให้เขา
โอเคถ้าอย่างนั้นหนูก็ทำมันนะลูก
ครับผม
เอาเต็มที่
สวัสดีครับจากไลน์แมนครับผมขายของป่ะครับวันนี้
ครับ ขายครับขาย
มีออเดอร์เข้านะสามสิบไม้นี่ประมาณกี่นาทีไปรับได้ครับ
ครับผม ประมาณสิบนาทีครับผม พ่อออเดอร์ไลน์แมนสามสิบไม้เดี๋ยวมาเอา
โอเค
ครับออเดอร์เลยครับ
เพื่อตอบสนองผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ของการศึกษาคุณลักษณะคนไทย สี่จุดศูนย์ ด้านผู้เรียนเป็นผู้มีความเพียรใฝ่เรียนรู้ และมีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อก้าวทันยุคดิจิทัลและเทคโนโลยีในอนาคต มีทักษะชีวิตเพื่อสร้างงานและสัมมาชีพบนพื้นฐานของความพอเพียง มีความมั่นคงในชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม
ก็ดีใจกับเพชรเนาะที่รู้จักใช้สื่อออนไลน์แล้วก็ได้มาช่วยพ่อ ที่ครูได้สอนครูนิรมนต์น่ะได้สอนลูกชายเนาะก็ดีใจกับครูแล้วก็ดีใจกับลูกชายด้วยที่ได้ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์แล้วมาช่วยพ่อต่อยอดทำธุรกิจการค้าต่อ ก็ดีใจเขาจริงๆเนาะ